เราก็ยังอยากเป็นเราที่ทำงานด้วยความสุขในทุกๆวันนะ คือเรารู้สึกว่าทุกวันนี้ที่เราทำงานได้ เราก็ยังทำงานได้อย่างต่อเนื่องมาสิบปีแล้วอะมันเป็นเพราะว่าสิบปีที่ผ่านมา มันไม่มีวันไหนที่เราตื่นมาแล้วเรา รู้สึกว่าเราทำสิ่งที่ไม่มีคุณค่าอยู่อะสมมติมีคนมาบอกว่าเราเป็นไอดอลหรือว่าบอกว่าเราเป็นแรงบันดาลใจของเขาอะเราจะพูดเสมอว่าการที่คุณมาพูดกับเราแบบเนี้ย คุณก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราเหมือนกัน สวัสดีค่ะ อูน Diamond Grains หรืออูนเฮอร์ไมน้องค่ะ มันเป็นเพลงที่ตอนแรกเนี่ยเราก็ บอกตรงๆว่าก็โดนเหมือนเป็น feel โดนเทนิดนึงเนาะจากแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้พอเราได้มีโอกาสทำเพลงแล้วเราได้คุยกับนักแต่งเพลงเราก็คือพี่แอมใช่ไหมแล้วพอเราคุยไปคุยมาเราก็รู้สึกว่าไหนๆเราเริ่มคิดแล้วอะเราก็ไปให้สุดเลยดีกว่าอย่าเพิ่งทิ้งมันไว้กลางทางแต่ว่ามีการเปลี่ยนคอนเซปต์นิดนึงให้มันเหมาะกับตัวเรามากขึ้นให้มันมีความเป็นเรามีความแฟนซีเหมือนที่เราชอบมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไอเดียของความอยากเป็น character ต่างๆมาใส่ในเพลงก็เลยกลายเป็นเฮอร์ไมโอน้องซึ่งไม่ใช่เฮอร์ไมโอนี่เพราะว่าไม่ได้เป็นเฮอร์ไมโอนี่แต่ว่าอยากเป็นน้องของเฮอร์ไมโอนี่อีกทีหนึ่งค่ะ เราเป็นคนชอบเพลงมาตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็เป็นจริตแบบว่ากลับมาจากโรงเรียนก็จะเอามือรูดดอกหญ้าแล้วก็ lip sync อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าจริตเนี้ยมันไม่ได้จำเป็นต้องเอาไว้ทำเป็นงานเพราะว่าเราไม่ได้มีความสามารถโดดเด่นเหมือนนักร้องทั่วๆไปที่เขาเสียงเพราะมากๆสามารถ perform ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือสิ่งที่เราชอบเพราะฉะนั้นคือเราก็รู้สึกว่าเราอยากมี hobby ที่ไม่ใช่งานบ้างเพราะว่านี่ทำงานมาตั้งแต่เด็กเนาะพอทำงานมาเยอะเราก็รู้สึกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงของเราอะถ้าเราลืมตาตื่นอยู่อย่างเงี้ยก็คือเป็นงานหมดเลยการมี hobby บ้างแล้วเป็นสิ่งที่ชอบจริงๆก็เลยเลือกที่จะทำเป็นเพลงเงี้ยค่ะ สาเหตุที่เลือกพี่แอมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีเพลงเพลงหนึ่งออกมาของ Diamond Grains ชื่อรสชาติรักแล้วพี่แอมเป็นคนแต่งแล้วจริงๆตอนแรกที่หานักแต่งเพลงเนี่ยก็บอกตรงๆว่าก็ search เอาจากเพลงที่ชอบแล้วทุกๆเพลงที่ชอบพี่แอมก็แต่งหมดเลย <laughs> ก็เลยรู้สึกว่ามันจะเป็นใครไม่ได้แล้วนอกจากพี่แอมซึ่งพี่แอมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องความสามารถเลย แต่มีปัญหาเรื่องเวลาเพราะว่า นักร้องทั่วประเทศดึงตัวสุดๆนะคะก็ขอบคุณพี่แอมมากๆซึ่งอย่างที่เห็นกันว่าพี่แอมเขาไม่ได้แต่งเพลงแค่ เอาให้เพลงมันเพราะแต่ว่าเขาดู personality เราด้วยเขาดู character ของเราเขาดู character เสียงของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยออกมาเป็นพี่แอมแล้วก็เป็นเฮอร์ไมน้องค่ะ คือเรารู้สึกว่าจริงๆคนไทยแล้วก็วงการเพลงไทยเนี่ยมีของมากๆตั้งแต่มี TikTok เราก็จะเห็นว่ามีเพลงออกมามากมายเนาะมีเพลงทั้งแบบ traditional ด้วยแล้วก็มีเพลงใหม่ๆมี character ของเพลงใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะมากมีคนที่ไม่ใช่นักร้องอาชีพมาทำเพลงเยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้มีสีสันทำให้อย่างน้อยเราเปิดขึ้นมาหนึ่งวันเนี่ยเราไม่ได้เจอแต่เพลงแพลตฟอร์มเดิมๆเราไม่ได้เจอเพลงสไตล์เดิมๆที่เราเคยฟังมีไอเดียใหม่ๆมีความสดใหม่ของเพลงมาอยู่เสมอๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจที่ได้ทำเพลงเพลงหนึ่งที่ อย่างน้อยทำให้คนยิ้มได้ คือสิ่งที่มีความสุขที่สุดเลย คือเวลาเดินไปไหนมาไหนแล้วเจอเด็กๆ แล้วแบบเหมือนพ่อแม่เขาจำเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะนี่ไงพี่ที่ร้องเพลงทำไมน้องเขาน้องก็คืออัตโนมัติก็คือ อาเคียว <laughs> แล้วคือมันเป็นภาพที่ อ่ะลองคิดสมมติเราเดินผ่านเด็กคนหนึ่งแล้วเขาร้องไห้อยู่แล้วแบบเพลงทำไมน้องขึ้นเราเขาเปลี่ยนจากร้องไห้ไปเป็นเต้นอะไรเงี้ย เออเราว่าเราเราทำเราทำได้โอเคละอืม เราว่าจริงๆการเป็นศิลปินส่วนที่มันมีประโยชน์ที่สุดสำหรับชีวิตอุ่นตอนนี้คือเราได้ใช้สมาธิกับมันอะคือเวลาเราร้องเพลงหรือเวลาเราอัดเพลงอัดเสียงอยู่อะเราคิดถึงงานไม่ได้นะเราจะมานั่งคิดว่าเออเราเซ็นเอกสารในนี้ไปหรือยังวะอะไรเงี้ยไม่ได้คือมันคือการทำสมาธิอีกรูปแบบนึงที่เราต้องโฟกัสที่หลอดคอของเราแล้วก็จะเปล่งเสียงออกมายังไงให้มันถึงหรือว่าจะทำยังไงให้เวอร์ชั่นเสียงที่เราต้องการอ่ะมันออกมาได้เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นคืออุ่นว่ามันคือการฝึกทำสมาธินะแล้วก็หลังจากที่อัดเพลงไปใช่ป่ะเวลาเราไปทำงานเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นอุ่นว่ามันเป็นอีกวิธีนึงในการฝึกสมาธิที่ดีมากๆใครไม่เคยลองลองดู ด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้มีค่ายด้วยแล้วก็ทำทุกอย่างเองกับอ่ะพี่แอมเป็นคนแต่งใช่ไหมคะเพลงต่อไปจริงๆก็ brief พี่แอมไปแล้วซึ่ง plan ไว้แล้วว่าปีละหนึ่งเพลงพอพอไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าต้องมีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทำอีกเพลงหนึ่งก็ไม่อยากให้เป็นแบบที่เฮอร์ไมน้องเป็นเลยเรารู้สึกว่าเพลงเป็น experiment ชีวิตเราเป็นการทดลองอะไรบางอย่างในชีวิตเราพอเฮอร์ไมน้องมันออกมาในท่านี้แล้วปกตินักร้องทั่วไปถ้าเกิดว่าเพลงแบบนี้เป็นสไตล์เราแล้วมัน match กับแบบภาพลักษณ์ของเราเลยใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่าเออเราก็จะต้องทำเพลงแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะมัน work แต่เรารู้สึกว่าไม่ได้สิเรารู้อยู่แล้วว่าแบบนี้มัน work เราลองอีกสักแบบไหมที่มันอาจจะไม่ work อะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่าอยากอยากอุ่นอุ่นมีตรงนี้เพราะว่าอุ่นแบบมันเป็น hobby แล้วมันก็ทำด้วยจิตที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะเริ่มต้นใหม่แบบนั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราชอบจัสมินที่สุดเลยแซบเราชอบเจ้าหญิงแซบๆแล้วก็รู้สึกว่าเขา break tradition ดีอะแบบจะมีใครสักกี่คนที่บอกว่าอะ ต้องอยู่สบายนะต้องไม่หาเรื่องนะก็อ่ะไม่ก็ไม่สนใจก็อยากอยากลำบากใครจะทำไมอะไรเงี้ยคือ ก็หนีไปหาชาวบ้านเลยแล้วก็ ความแซ่บก็คือจริงๆเรารู้สึกว่าจัสมินเป็นคนที่เป็นเป็นตัวของตัวเองเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ทำตามกฎทำตาม rules ที่มันควรจะเป็นเสมอไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกอย่างที่ทำทำด้วยเจตนาที่ดีต่อผู้อื่นแล้วก็ตัวเองเรารู้สึกว่ามันเท่ดี เรารู้สึกว่าจัสมินก็คล้ายนะคือเรารู้สึกว่าความเป็นจัสมินมันมัน จัสมินไม่ได้ขายเราในตอนนี้ก็จริงแต่ว่าจัสมินคือคนที่เราอยากเป็นอะเพราะฉะนั้นในทุกๆวันเราจะมีความเป็นจัสมินมากขึ้นนิดๆนิดๆนิดๆแบบว่ามีความดื้อในความเป็นตัวเองในขณะเดียวกันก็รู้ตัวว่าตัวเองเป็นใครแล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเราว่าเนี่ยสำคัญมากๆเลยในการเป็นมนุษย์คนหนึ่งอะค่ะคืออย่างน้อยเรารู้ว่าเราต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไร บอกตรงๆว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้มีความอยากทำอะไรเพิ่มอะแปลว่าตอนนี้กำลังทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความอยากเนี่ย ยังไม่มีค่ะ เรารู้สึกว่าทุกคนเป็นไอดอลซึ่งกันและกันนะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นไอดอลของใครเลยแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่มีเพื่อนร่วมโลกที่เจอประสบการณ์แบบเดียวกันแล้วพอเราออกมาพูดหรือว่าเราออกมาใช้เสียงของเราในการพูดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีคนที่ relate ด้วยได้เยอะเพราะฉะนั้นคือเรารู้สึกว่าตอนนี้ไม่ว่าใครก็สามารถมียอด follower ได้มีสาสามารถมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเป็นสื่อของตัวเองได้อะไรเงี้ยก็เจออะไรมาแล้วเรียนรู้อะไรก็แชร์กันเราก็เป็นอีกคนนึงที่อยากแชร์ในเรื่องราวของเราเผื่อว่าใครคนใดคนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของจอจะได้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆที่ทุกๆครั้งเวลามีคนมาบอกว่าเออสมมติมีคนมาบอกว่าเราเป็นไอดอลหรือว่าบอกว่าเราเป็นแรงบันดาลใจของเขาอะเราจะพูดเสมอว่าการที่คุณมาพูดกับเราแบบเนี้ย คุณก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราเหมือนกันเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราเจอมามันมีความหมายแล้วก็มีเหตุผลอะนึกออกปะบางทีเราเจอเรื่องหนักๆมาหรือว่าเจอเรื่องดีๆมาแล้วมันเก็บไว้คนเดียวมันไม่ได้แชร์มันก็คุณค่าชีวิตมันก็อยู่ในที่ของมันแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตมันมีความหมายมากขึ้นแล้วก็ละเมียดละไมกับการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ ความสุขคือการจัดการความทุกข์ได้ดีขึ้นค่ะคือเวลาเจอเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นปัญหาในการทำงานปัญหาในการใช้ชีวิตเจอเรื่องราวต่างๆอะไรเงี้ยอุ่นพยายามเรียนรู้ที่จะปล่อยวางได้ดีขึ้นแล้วก็เราว่ายิ่งเราทำยิ่งเราเจอปัญหามากเท่าไหร่แล้วเราได้เรียนรู้มากเท่าไหร่อ่ะเราใช้ชีวิตแบบกังวลน้อยลงแล้วก็หวังว่าความกังวลน้อยลงของเราอ่ะมันจะมีประโยชน์ต่อคนอื่นให้ตัวเองใช้ชีวิตแบบกังวลน้อยลงด้วยแล้วก็ไม่โอเคกับการผิดพลาดแบบว่าใช้ชีวิตแล้วบางทีเผลอทำผิดพลาดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มานั่งระแวงแบบบางทีการระแวงหรือความกลัวมากเกินไปมันทำให้เราไม่ได้ใช้ชีวิตอะแล้วก็ ก็จะพยายามเป็นแบบนั้นทุกวันค่ะเรียนรู้แล้วก็โตต่อแบบไม่กลัว เราก็ยังอยากเป็นเราที่ทำงานด้วยความสุขในทุกๆวันนะคือเรารู้สึกว่าทุกวันนี้ที่เราทำงานได้เราก็ยังทำงานได้อย่างต่อเนื่องมาสิบปีแล้วอะมันเป็นเพราะว่าสิบปีที่ผ่านมามันไม่มีวันไหนที่เราตื่นมาแล้วเรา รู้สึกว่าเราทำสิ่งที่ไม่มีคุณค่าอยู่อะคือบางทีเราอาจจะตื่นมาแล้วเราเหนื่อยใช่ไหมแต่เราไม่เคยรู้สึก question ตัวเองว่าเราทำงานไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ แน่นอนอยู่แล้วว่าเราก็ต้องมีปากท้องที่ต้องเลี้ยงทั้งลูกน้องเองตัวเองด้วยครอบครัวหรืออะไรก็ตามแต่อีกส่วนหนึ่งที่มันมากกว่าแค่เงินแล้วก็รายได้มันคือคุณค่าในงานที่เราทำแล้วก็การได้ส่งต่อคุณค่าในการทำงานให้ทุกคนได้สัมผัสอะไรเงี้ยก็ยังอยากเป็นแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็ค้นหามิติใหม่ๆในตัวเองที่อาจจะทิ้งไว้ตอนเด็ก กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็คนที่ฟังเพลงหรืออะไรก็ตามนะคะอุ่นขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจริงๆที่ อยู่เป็นเพื่อนกันเรารู้ว่า มันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่จะต้องใช้ชีวิตที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใครแล้วเราอยู่ไปเพื่ออะไรหรือว่าเราเป็นใครกันแน่วะอะไรคือเสน่ห์ของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกๆคนมีของในตัวเนาะเพราะฉะนั้นคือลองทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวอุ่นจะเริ่มลองก่อนเองถ้าเกิดว่าใครยังไม่กล้าลองลองดูอุ่นลองไปเรื่อยๆแล้วก็ล้มไปเรื่อยๆแล้วก็ เห็นปะเราก็ยังอยู่เลยอะเรายังไม่ไปไหน เพราะฉะนั้นทุกคนก็อยู่กับเราแล้วก็เติบโตไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะทั้ง Diamond Grains แล้วก็แบรนด์อื่นๆในเครือบันไทม์นะคะ แล้วก็เพลงใดๆก็ตามที่อาจจะออกมาในปีหน้าก็ฝากรอคอยตอนนี้ยังไม่มี draft เลย แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกอีกเหมือนเคย แล้วก็สนุกไปด้วยกันค่ะ